มาม่า ดูนี่
ไม่พูดเลยมีแต่กิน ทำไมไม่พูดคะเหนื่อยเหรอ ทำไมอธิบายสิว่าโอ้หนูนาเหนื่อยหนูนาแต่หนูนาก็คิดถึงป้าป้านานา ก็เลยอยากจะทานสตรอเบอรี่ป้าป้านานาเห็นอ่ะพูดสิคะ หลังเลิกเรียนแม่สอนให้กินอะไรคะ อาม่าบอกให้กินอะไรหลังเลิกเรียนให้กิน
กินข้าวกินผักกินส้มตำกินสตรอเบอรี่กินต้นไม้
ผักผล
ไม่ใช่ต้นไม้ ผักผลไม้
ผัก อืมเพื่อ
นม
อืม เพื่อทำให้ ทำให้ทำให้ผิวดีใช่ไหม
น้ำสตรอเบอรี่ไม่อร่อย
ทำไมมันเป็นยังไงบ้างดูดิ เออมันก็น่ากินให้ป้าป้านานาดูสิยกให้ป้าป้านานาดูสิเป็นไงบ้างอืม ตอนนี้มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ของสวีเดนมันยังจะไม่หวานอร่อยนะคะ ถ้าสตรอเบอรี่ของ svenska นะมันจะอร่อยมาก มันจะหวาน ใช่ไหมลูกมันก็จะไม่โตขนาดนี้ มันจะเล็กพอดีพอดีอร่อยหวานแซ่บเลย
ไม่มีอะไรอร่อย
อืมอันนี้ลูกมันลูกมันใหญ่แต่ว่ามันบ่แซ่บ อืม
หมดแซ่บ
นี่แหละเขาถึงได้บอกว่าบางคนนะ บางคนหุ่นดีดี แต่ไม่มีความหวาน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนตัวเล็ก
อันนี้แซ่บ
จิตใจดีจิตใจงามไปด้วย ไม่ต้องดูที่ข้างนอกให้ดูที่ภายในใช่ไหม อันนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเต่งๆเลย หนูนาบอกว่ายังไงหนูนาบอกว่าโอ้มาม่าขาวันนี้หนูว่าจะหนูนา เลิกเรียนมาแล้วหนูนาว่าจะทำคลิปสวัสดีป้าป้านานาแต่หนูนาเหนื่อยใช่ไหมคะ อืม ที่โรงเรียนกินข้าวกับอะไรบ้าง คุยที่โรงเรียนให้ฟังสิที่โรงเรียนมีอะไรบ้างที่โรงเรียน
โรงเรียนเหรอ
อืม มีอะไรบ้างที่โรงเรียน สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมคะสนุกค่ะ
สนุกค่ะ
อืม
ไม่มีอะไร
อืมมันไม่อร่อยใช่ไหม ไม่อร่อยนี่หมายถึงว่าเนื้อมันไม่หวานใช่ไหมคะแต่ลูกมันโต ฟักปานานาดูสิ ลูกมันโตนะคะน่ากินมากเอ่อแต่ว่ามันเนื้อมันไม่หวาน ถ้าเป็นของสวีเดนนะมันจะหวาน มันยังไม่ถึงหน้าของมันลูกมันยังไม่ถึงหน้าสตรอเบอรี่ออกจริงๆ เข้าใจปะ ลูกมันสดบรรยากาศมันดีไงตอนนี้อากาศมันดีมันหนาวพอดีแล้วลูกมันโตแต่มันไม่หวาน เนี่ยช่วงใกล้ๆจะ summer นะโอ้โหสตรอเบอรี่สวีเดนหวานเสพกันนะ อนุแสดงอะไรดูสิแสดงวิสัยทัศน์ดูสิ อนุดีเบตกับสตรอเบอรี่สิดีเบตกับสตรอเบอรี่ให้มามาดูสิ สตรอเบอรี่ลูกเหมือนอะไรเหมือนจมูกไหม
อันนี้อืมจมูก
เหมือนโดคีโดคีเพนโนคิโอไหมถ้าคนโกหกจมูกมันจะโตโตนะ
ปะ ปะ
ถ้าคนถ้าคนโกหกจมูกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นทุกวันทุกวัน
โตขึ้นอะไร
จมูกมันจะโต
ทำไมมันโต
เพราะ ก็ก็คนโกหกอ่ะ
ถ้าใครโกหก
อืมจมูกมันก็จะโตก็จะบานขึ้นทุกวันทุกวัน อ๋อ หนูนาเป็นเด็ก
Everyone มีบอลจมูกเหรอ
ถ้าถ้าถ้า ถ้าใครโกหกเยอะๆแล้วก็จมูกก็จะโต แล้วก็หน้าก็จะดำก็จะไม่สวยหน้าก็จะ ไม่ผ่องใสคนโกหกไม่ดี เข้าใจปะ
หนูไม่อยากโกหกนะ
อืมไม่โกหก ถ้าเราเป็นคนโกหกหน้าเราก็จะไม่สวยแล้วก็ไม่มีใครคุยกับเรา แล้วก็หน้าเราก็จะไม่เบิกบานเราก็จะมีแต่ความทุกข์คนขี้โกหก ไม่ดี เราไม่โกหกเราต้องพูดความจริงแต่เราจะไม่ทำผิด เข้าใจไหม
นะไม่มีปากอยู่ใส่คนนะหนูจะทำดูปากนะไม่มี
อืม อืม โอเค แล้วที่โรงเรียนครูเขาสอนยังไงบ้างเราไปป้าให้ป้าป้านานาฟังสิโรงเรียนที่สวีเดนอะเวลาเขาสอนเขาสอนไงกินข้าวเขากิน เขากินตอนไหนกินข้าวกลางวันอะ กินที่ไหน ข้าวกลางวันเขามีห้องกินข้าว
มามาไปเล่นข้างนอกสามครั้ง
วันนี้เหรอคะไปเล่นข้างนอกสามครั้ง
Every day.
every day อ่ะพูดสิ ทุกวันใช่ไหมครูให้ไปเล่นข้างนอก วันละสามครั้ง เล่าอธิบายให้ฟังที่โรงเรียนที่สวีเดนครูให้ไปเล่นข้างนอก แล้วหนูนาเลิกโรงเรียนกี่โมงเล่าสิคะ อ่ะพูดดิ พูดเล่าอธิบายให้ฟังหน่อยสิโชว์วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ตัวเองสิ
แล้วก่อน
รอก่อนค่ะ
แล้วก่อนค่ะ
เวลาพูดไม่พูดไม่เพราะต้องขอโทษยกมือขอโทษด้วยขอโทษนะคะ
โอ้ย
อืม อืม โทษค่ะ เอาวางดีๆอย่าเขี่ยนะเวลากินอย่าเขี่ยเกลี่ยเอาวางอันนี้ไม่กินก็แยกแยกไว้ ไม่ใช่มั่วซั่ว เธอเข้าใจใช่ไหม เธอเข้าใจที่ฉันอธิบายใช่ไหมโอเค
เธอไม่เข้าใจ
เธอไม่เข้าใจ
เธอเธอแหละไม่เข้าใจ
อืมฉันแล้วไม่เข้าใจเธอ ฉันปึกกันสิถ้างั้น เหรอเธอรู้ไหมปึกคืออะไร
Stupid.
อือเธอเธอด่าฉันเลยเนี่ย
ไม่
อ่ะเธออธิบายสิอ่ะคิดได้ยังวิสัยทัศน์โชว์วิสัยทัศน์กับดีเบตกับสตรอเบอรี่สิเร็วๆเร็วให้เข้ากับบรรยากาศนี่
วะ
อ่ะโชว์วิสัยทัศน์สิว่ายังไงบ้างเธอไปโรงเรียนน่ะ สมองไม่ไม่เดินเหรอคะ
สมองเดิน
สมองเดินก็พูดสิ
หน้าสมองเดิน
อืม สมองเดินก็พูดสิคุณนาย
สมองหน้าเดิน
อืม เดินลายบ่
เดินไหลมากๆ
อืม อืมเอาว่าอังกฤษให้เพื่อนฟังนำเนี่ย
What?
ว่าอังกฤษให้ป้าป้านาฟังนำเนี่ย
I am
Speak English แม่
Hey guys, today I'm putting English today. I eating strawberry and then when I singing video before. <laughs> มาม่ามาม่าทำอะไร
แขนมาม่ามาไม่ได้ตดแขนมันโดนพื้น
มาม่าพูดทำไมใส่วิดีโอมาม่าไม่น่ารัก
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ตดแม่ก็ต้องพูดดิ
เขาก็ยินเสียงได้
นี่ไงมือแขนมันโดนเนี่ย
เขาก็ได้ยินเสียงได้นะ
โอ้ นี่มือเดี๋ยวบางทีเธอมือเธอยังหล่นไปยังมันยังติดเลย
ตรงไหน
บางทีเรานั่งใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเวลาเรามูฟเห็นไหมมันก็เหมือนถ้าคนถ้าหลายๆท่านไม่เห็นป้าป้านาจะสงสัยแต่เราไม่ได้ตดเข้าใจเปล่าลูก อืม อ่ะพูดดีๆมีสาระ พูดดีๆมีสาระว่า หนูนาไปโรงเรียนหนูนาทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังสิคะ
หนูนาไปเล่นกับ friend แล้วน่าสนุกกับ friend แล้วตัวหนูนา เสร็จเรื่องหนูนากลับบ้านหันทั่ว
แล้วที่โรงเรียนเขาให้เล่นกี่เวลาอธิบายให้ฟังสิคะแล้วกินข้าวอะไรบ้างวันนี้พูดสิคะ อะ
กินปลา ซอสวันนี้
อืมแล้วก็อะไรอีก
ปลาซุป แล้วตอนนั้นนะก็กินวันนั้นอะ ตอนนั้นไม่มันเป็นซอสปลาแล้วตอนนั้นนะกินผัดทอดติด แล้วพอแล้วมูรุดนะกิน แล้วแต่ยังนะไม่ได้กินหรอก นะลืมแต่ว่านมนะกิน ตอนนั้นนะเอานมเยอะ นะไม่ได้สเปียวิ่ง
แล้วไงต่อ อะไรมูลูดอธิอธิมูลูดคืออะไรคะ
มูรุก็เป็นอัน รู้ไหมมูรุตะมูรุเป็นอันนี้มันเป็นสีอันสีอัน สี มันเป็นสีมันเป็นสี สีส้มแล้วข้างบนอ่ะมันก็เป็น
ภาษาไทยชื่ออะไรคะ
สี
แคอะไร มูลูดสวีเดนภาษาแคอะไร
แครอท
อืมแครอท แล้ว potatis คืออะไรคะหนูต้อง
Potatis
อืม potatis คืออะไรคะ มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อืม tomat อันนี้คืออะไรคะภาษาสวีเดน
สตรอเบอรี่
สสวีเดนยุบอะไร
Jordgubb.
อืม อาทิ again
Jordgubb.
พูดอีกทีสตรอเบอรี่ภาษาสวีเดน
Jordgubb.
ก็ก็ทำสิคะ
Jordgubb.
ก็โชว์นี่สตรอเบอรี่นะคะภาษาสวีเดน
สตรอเบอรี่นะคะ
ภาษาสวีเดนเรียกว่า พูด
สตรอเบอรี่
อืม ภาษาสวีเดนเรียกว่าอะไรคะ
Jordgubb.
อืม jordgubb
Jordgubb.
อืม แล้วคนนี้เขาเรียกว่าอะไรกันเนี่ย
มือ
คนนี้เขาเรียกว่าอะไรกันเนี่ย
Eyebrow.
คิ้ว
คิ้ว
อืมดีแล้วเราก็พูดสวีเดนไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หู
ภาษาหนูก็พูดสวีเดนไปสิอันนี้อะไรคะ
Ear.
ภาษาสวีเดนนะ
Ear.
อืมอันนี้ล่ะ
ตา
ภาษาสวีเดน อะไรกันเนี่ย
Öga.
อันนี้ล่ะคะ
จมูก
ภาษาสวีเดน
อ่า Näsa.
อืมอันนี้ล่ะ
Mun.
อืมอันนี้ล่ะคะ
Hår.
อืมอ่าแล้วยิ้มล่ะคะพูดว่ายังไงยิ้มยิ้มสมายภาษาสวีเดนว่าอะไรฮะ
หลอน
ลีหรือเปล่ายิ้มอะภาษาสวีเดนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมพูดสิอืมก่อนจบพูดยังไงทีนี้อ่าก่อนจบแล้วบอกไงคะอ่าสวัสดีค่ะทีนี้จะจบคลิปแล้วนะคะหนูนา
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำคลิปวิดีโอส้มตำมะละกอ
จะจบคลิปเธอจะมาทำส้มตำมะละกออะไรยกมือสวัสดีไปแล้วจบคลิป
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บตุ๊ดตุ๊ด
พูดอะไรก่อนอ่า
First subscribe, follow video, give us a hit thumbs up. Bye bye, จุ๊บจุ๊บตุ๊ดตุ๊ดสวัสดีค่ะ.